ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าแล้วก็น้องกรอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องกรก็เข้ามาหดสวน เข้ามาหดดอกไม้ มาเอาน้ำละแม่ มาเอาน้ำ สิไปไส อย่าจับ เปื้อนนั่นนะ มา มา พ่อเอาให้มา เอาจกลง จกลง จกมือลง หดหมากเล่นนี่ลูก หดใส่บักหล่า อยากหดตัวใด หดมันบ่ ไปหดมัน ไปมา พ่อถือไปให้มา ไปย่าง นี่ นี่ พ่อ นี่ หดในนี่ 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 นี่มันนี่ เข้าสวนมื้อละ 80 เทื่อ หมดมื้อสวนแต่พ่อเข้าสวน หดได้ไหม หดสวน หดสวน ไผมา ไผมา หยัง หยัง ผัดกะเพรา บ่ได้กินบ่มื้อเช้าจ้ะ เออ ข้อยก็เห็นคือกันหมากถั่ว เห็น
มีได้หรือเปล่า
น้ำหดสวนบ่ หดมัน
เจ็บมาโหโห ดีกว่า
ไปบ่ได้เด้ก่อน ย่านเปียกก่อน เออ ย่านคาย เด็ดเอาโลด เด็ดเอาเองโลด เบิ่ง โอ้ เก่งอีหลีเว้ย เด็ดข้าวโพดก็เป็น
บ่ ตัวบ่กินนะ เบิ่ง ข้าวโพดยังลูก จุกๆ งามๆ ข้าวโพดใหญ่บ่
มีแต่อันนี้เนาะ คันแม่นว่าปลูกกันทั้งนั้นน่ะ เจ้าว่าเป็นตลอดปีบ่จักเนาะ
เนาะ เออ
นะ หนาไปหน้า บ่ บัดยามน้ำฝนตกมันก็สิ น้ำหงมันก็สิตาย
มื้อเช้านะ เฮามานะ เฮาเห็นนก
โอ้ อิหยังลูก นี่ นี่ เอ้า เอาไว้ขายในตี้เฮ้ย อยากเอาจนหมด ขายนะก่อน ส่งข้าวสารเจอแขนสั้นซ้ำ
ทางนี้ มานี่
โดย ขอบใจเด้อ ไปยัง เอ้า ไปทางใดลูก มันหมดแนวหดเลยได๋ เห็นบ่อ้าย เอามา เอามา เอาไป เอาไปไส ไปไสลูก ไปไสอะนะ พ่อบ่ได้เอาไปเด้ บักหล่าสิไปไส ไปทางใดอะนะ หึ ไปทางใดลูก จักสิเฮ็ดแนวใด มันบ่มีน้ำแล้ว น้ำหมดแล้วลูก ไส ผู้เด้เนาะ นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการ เพิ่นว่า <laughs> สิ่งที่ต้องการคือขี้ตม หัวซักเด้อ คันเด้ คันเด้ก่อน เข้าบ่ได้ คัน คัน งานถนัดเพิ่นคือเล่นขี้ตม แม่ โดยแม่กับลุงกับโตโน่กำลังเอาข้าวโพดเนาะ หักข้าวโพด ข้าวโพดแก่เลยพี่น้อง รุ่น 2 รุ่นที่ 2 แก่แล้ว กำลังเริ่มหัก โดยขี้ตม ฮู้อยู่ว่าขี้ตมหักเล่น บ่ได้ อย่าเอาลงไป อย่าเอาลงไป มันสิตก บ่ได้เอาให้ได้
นี่หมู
ໂດຍ ນ້ຳໝົດແລ້ວ. ຕອນນີ້ກຳລັງເປັນໄວ ກຳລັງຮຽນຮູ້ ກຳລັງຢາກຮູ້ ຢາກເຫັນ ຢາກຈັກ ບອກຫຍັງກໍບໍ່ຟັງ. ກຳລັງເຊາະ ກຳລັງແຊງ ກຳລັງດື້ ກຳລັງເວົ້າ ເວົ້ານີ້ເວົ້າເປັນຄັກ ເມື່ອຍແຕ່ຟັງພຸ້ນແຫຼະ ເມື່ອຍແຕ່ຕອບ ຈົນເມື່ອຍຕອບພຸ້ນແຫຼະ. ເວົ້າເກັ່ງຄັກ ບໍ່ເປັນສອງລອງໃຜເດີ້ເລື່ອງເວົ້ານີ້ ວ່າເປັນທີ 1 ພຸ້ນແຫຼະ ເປື້ອນໝົດແຫຼະ ເປື້ອນກໍເปื້ອນ ໝົດແລ້ວຈັ່ງອາບນ້ຳ. ເປື້ອນແລ້ວຕົວເຮັດເອງນະ ເປື້ອນຫາກແຕ່ຫຼິ້ນຢູ່ຊັ້ນ. ໂດຍ ໂດຍ. ຂີ້ຕົມລູກ ຂີ້ຕົມກະຮູ້ ຕົມ ຂີ້ຕົມ ຂີ້ຕົມ. ໂດຍ. ຫຍັງລູກ? ໄປແມ່ ແມ່ຊິອອກເລີຍ.
ໄປ ໄປລະ ໄປ.
ອອກກັບແມ່ເລັວ ໄປ.
ໄປຕ້ອມແຕ້ມໄປ.
ຕ້ອມແຕ້ມໄປ ຕ້ອມແຕ້ມໄປ. ໝົດເລີຍ.
ເອົາລູກໄປ ໄປຕ້ອມແຕ້ມໄປ. ເອົາແມ່ແຊມນະ ມື້ຈະເຂົ້າມາເລ່ນ.
ຟັງບໍ່ເລີຍ.
ໄປ ເມຍຕະໂລະ ອຸ້ຍ ໄກ່ມາຊື້ຂະໜົມເລີຍ. ເອົາກິນລູກອົມປະ. ອຸ້ຍ ໄກ່ມາຊື້ລູກອົມເລີຍນະ. ລຸກ ລຸກ ໄປ.
ບັດຍາມເດືອນ 6 ເດືອນ 7 ຍາມຝົນຕົກນີ້ກໍເທັກເນາະ ຊິຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ແຖວນານີ້ແຫຼະ.
ເອົາໄປ.
ไปน้อยลูก
ຄ່ຳແລ້ວນີ້. ໄປແມ່ ແມ່ຊິຂຶ້ນທູສາແລ້ວ.
ໄປເດີ້ ເມືອທູສາ ໄປຊື້ລົດນະ ບໍ່ເອົາບໍ່ລົດນະ ໄປຊື້ລົດນະລູກເນາະ. ໂດຍ ເອີ ຫູຍດອກຂີ້ຕົມ ໄປຍັງ ເອົາໄປຊື້ລົດ ໄປສະພານ້ຳມົງ ໄປ.
ຍັງເຫິງ. ບໍ່ໄດ້ໂຊ.
ໄປເອົາລົດນະ ບັກຄຳຊິເອົາຢູ່ ໄປຂີ່ລົດໃຫຍ່ກໍໄມ່ເອົາ ໄປຂັບລົດໃຫຍ່ດຽວເຮົາ ໄປ ໄປລູກໄປ ເອີ ໄປລ້າງມື ຍ່າງດີໆ ຢ່າເຂັດນະ ໄປລ້າງມື.
<laughs> ເອົາບໍ່ ຊິໄປບໍ່? ມາອີກແລ້ວ.
ໄປກິນລູກອມຍິ້ມນະ.
ມັກຂະໜາດ.
ມາແລ້ວນະ.
ມັກຂະໜາດເຂົ້າສວນນີ້. ໄປລະແມ່ ໄປກັບແມ່ນະ. ເພິ່ນຍັງມາຢູ່.
ບໍ່ດູໄດ້.
ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ຢ້ານ ຢ້ານນະ ຢ້ານມັນຫັກ.
ໄປ ໄປອອກທາງ
ດູ
ໄປໃຫ້ພໍ່ປ້າກະສອບ ກະໂພດອອກນະ.
ເຮົາກະສອບ.
ໃຫ້ພໍ່ເອົາກະສອບອອກເລີຍ. ພີ່ລຸງທາງນີ້ ໂອ້ຍ ນີ້ເນາະ.
ມັນຊິລົງໄປແລ້ວມັນຄາຍເດ້ຮະ.
ຄາຍ ຄາຍ ໄດ້ຍິນບໍ່ຕູ້?
ນະ ແຜນຫາການລັງເລ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາກ່ອນເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂອບບຸນຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ.
ໄປອາບນ້ຳໃນກະຊາ
ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.
ເປີດໃສ່ສາຍຢາງ.
ໂດຍ.